สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคน นี่ด้านหน้านะ เอากันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดมากนะ ด้านหน้าของเราก็มีกล่อง Top Secret 3 สีเลยสีแดง สีม่วงแล้วก็สีเหลือง ซึ่งมันออกตัวที่เป็น option อันนี้มันเป็นค่าย China Version นะฮะ มันเป็นเหมือนกับแบบว่าชุดแต่งชุดอะไรเงี้ยสำหรับตัว Evangelion ซึ่งของ Bandai ที่มันออกมาเป็น RG เป็น Real Grade น่ะเฮียก็มีทุกตัวเป็น 4 ตัว คือมันออกมาสีชมพูเนี่ยมันยังไม่มี มันก็ทำออกมา 3 ตัวนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เฮียเอามาให้ทุกคนดูก่อนแล้ว แต่คือว่ายังไม่ได้รีวิวประกอบ วันนี้ดีกว่าเราจะมาประกอบตัวชุดแต่งตัวนี้นะครับ Top Secret นี่อันนี้เป็นสีแดงนะ Number 02 ก็เป็นสีแดงนะ Number 01 ก็เป็นสีม่วงที่มันออกมาเป็นตัวแรก แล้วก็สีเหลืองเนี่ยฮะเป็น Number 00 ซึ่งของ Top Secret กล่องเนี้ยเฮียได้มาจากร้านพีกันดั้มนะครับผม ซึ่งมันกล่องละประมาณ 500อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ซึ่งจริงๆแล้วในกล่องเนี่ยมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ อย่างสมมติตัวสีม่วงเนี่ยมันก็จะมีชุด part สีม่วงนะ กับสีเขียวนะฮะ แล้วก็เหมือนมีอาวุธของมันนะฮะ ก็อาวุธของมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม
Okay.
ประกอบมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยนะถามว่า 500 บาทถือว่าโอเคไหม ก็ต้องมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงกับตัวนี้นะ 3 ตัวนี้เลย0ข้างในไอ้ตัว 00 เนี่ยเรามาดูดีกว่า 00 เป็นยังไง 00 ก็จะเป็นเหมือนกันครับ สีเหลืองเห็นไหมสีเหลือง สีขาว สีเทาเนี่ย ตามคู่สีของมันนะ ที่เหลือก็เป็น option สีแดงเป็นยังไงอ่ะเปิดให้ดู 3 สีเลยอ่ะนะเฮียเคยเปิดให้ดูแล้วล่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่าทุกคน
Okay.
เราไปดูกันดีกว่าว่าประกอบแล้วประกอบมันเลย 3 ตัวเลยนะเผื่อบางคนมีเฮ้ยผมมีแต่สีแดง ก็เผื่อจะไปซื้อร้านพีกันดั้มเขาไม่ได้มาอะไรผมนะคือ ก็จัดมาเพื่อที่ให้ทุกคนได้ดูว่า เอ้ยสำหรับสาวก Evangelion ถ้าเกิดใครมี 3 ตัวนี้ก็จัดไปได้ 3 สี หรือถ้าเกิดใครมีสีใดสีหนึ่งก็เฮียเอามาให้ดูประกอบให้ครบไปเลย 3 ตัวนะจ๊ะ เอางี้ดีกว่า พร้อมไหมล่ะ ไปดูประกอบกันเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันนะจ๊ะ ไปเลย นี่ทุกคนเสร็จแล้วนี่ชุด Top Secret นะจ๊ะนะฮะก็เป็นของ China Version แล้วกันนี่ RG EVA นะครับ Evangelion เนี่ย General Accessory นะครับผมก็กล่องละประมาณ500 บาทอะไรประมาณนี้อ้าวเรามาดูสีแดงก่อนละกันสีแดงนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหมนะสิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือไหล่นะครับมีของใช้ของเดิมครับตรงนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็คือว่า มันสั้นลงนะฮะเฮียเอามาให้ดูนะฮะ <coughs> ก็คือว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันหมดทุกกล่องนะครับผมอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนอันนี้ขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยน นี่แขนตรงนี้นะครับผมแขนด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะแล้วเพื่อที่ใส่ดาบได้มันให้ดาบมาทั้งคู่เลยนะครับ2อันแล้วก็ชิ้นนี้นะครับชิ้นเอวชิ้นนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชิ้นนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ปืนมานะมันก็จะดูโหดๆเหมือนโกรธใครมาหรือเปล่าวะนะประมาณนี้ให้มาก็ถือว่าใช้ได้ดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่สำหรับคนที่ชอบแล้วก็เคียวให้เคียวมานะครับผมสีกล่องสีแดงเนี่ยให้เคียวมา 2-3 อันเลยนะครับผมมันก็จะไม่แตกต่างกันเอ้ยปะโถสีม่วงนะฮะ เหมือนกันนะจ๊ะสีม่วงเนี่ยก็ให้มาเป็น เหมือนกันเปลี่ยนตรงนี้นะดูนะมันหล่อขึ้นไหมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแขนตรงนี้นะครับผมแขนตรงนี้แล้วก็ให้ดาบมา2ฝั่งแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมเอวนะแล้วก็ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เคียวมาเหมือนกันนะครับผมเคียวนี่แบบนี้นะจ๊ะเคียวมันจะหน้าตาเหมือนกันหมดแหละนะครับทุกคนมันก็จะดูรอดูอะไรตรงนี้ก็คือว่าเฮียไม่ได้ทำจุดขยับนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีเปลี่ยนจุดขยับให้มีปืนเนี่ยมีปืนมาให้เนี่ยทุกคนเห็นป่ะอ๋อ จ้าไปเลยเรามาดูสี เหลืองแล้วกัน นี่ครับสีเหลืองเหมือนกันครับผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ไหล่ตรงนี้ใช้ของเดิมบ้างนิดหน่อยแล้วก็หลัง แขนเนี่ยตรงนี้ก็เปลี่ยนเพื่อที่ให้ยึดดาบได้นะจ๊ะแล้วก็ ชุดตรงนี้นะครับผมชุดเอวอะไรประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็ตรงนี้ <coughs> แล้วก็ให้ปืนมา มันก็ แล้วแต่คนชอบนะครับก็ว่าถามว่าใส่ไปแล้วหล่อขึ้นไหมก็หล่อขึ้นนะทุกคนมันก็ถือว่าเนี่ยแหละมันเป็น option นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือมีเคียวมาให้นะจ๊ะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีว่า เฮียจะว่ายังไงจะคุ้มไหมกับ 3 ตัวนี้นะจ๊ะกล่องละ500 บาทก็เนี่ยของที่เอาออกจากของเดิมนะครับผมนะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการแต่งก็หรือว่ามีอีวาเกเลียนอยู่แล้วก็แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงอ้าวเราไปดูว่าเฮียกันให้กี่ดาวนะจ๊ะกับตัวนี้ครับชุด Top Secret นะจ๊ะไป โย่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับตัวนี้นะครับ Evangelion RG ซึ่งเป็นของบันไดนะแต่คลิปนี้เฮียมา present นี่รีวิวกับตัว Top Secret นะชุดของมันเป็น 00 02 01 อะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็นั่นแหละเอามาให้ทุกคนได้ดูคือกล่องเนี่ยมันกล่องละ500
Okay.
บาทนะครับผมซึ่งชุด part ของมันเนี่ยเฮียบอกแล้วเปลี่ยนอันนี้ นี่เปลี่ยนชุดไหล่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็หลัง แขนนะครับซึ่งมันทำให้ ยึดมิดดาบได้มิดดาบเนี่ยมันก็มีมาให้คู่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน ตรงสะโพกมีปืนมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตรง หน้าอก ใต้หน้าอกอันนี้ทุกอันจะเหมือนกันหมดเลยแล้วก็นี่ มันมีเคียวให้ไปเกี่ยวข้าวด้วยนะฮะก็2อันนะครับผมก็แต่เฮียต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ใส่เคียว ให้มือมันจับได้เพราะว่า แต่ละกล่องเนี่ยเฮียหากล่องมันไม่เจอบอกได้เลยมันเยอะมากเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนมือเพราะมันต้องใช้มือเก่าของมันนะฮะเพราะว่าไอตัวอีวาเกเลียนเนี่ยมันให้มือมาเยอะมากนะในกล่องของบันไดที่มันให้มาเนี่ยก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูก่อนสรุปเลยแล้วกันตัวนี้ กล่องเนี้ย กล่องชุดแต่งในราคา500 บาทอ่ะ เฮีย ให้กี่ดาวเฮียบอกได้เลยว่าถามว่ามันในราคา500 บาทมันให้ part มาที่แบบ ประมาณนี้เฮียรู้สึกว่าแอบเฉยๆนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดสาวกที่ชอบเนี่ยถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะได้ part ของมันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยกับอาวุธที่มันให้มาเฮียบอกได้เลยว่ามันดีแต่ถามว่าความคุ้มในราคา500 บาทเฮียแอบที่จะแบบรู้สึกว่าแม่งแพงไปหน่อยว่ะมันแพงไปหน่อยถ้าประมาณสัก300อะไรเงี้ยถือว่าโอเคเพราะว่า500ตัวของมันนะตัว EVA RG เนี่ยมันก็น่าอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทแต่คือว่า option แค่มีเคียวให้2อันมีไหล่ นะครับคือมันดูน้อยไปหน่อยจุดที่มันต้องเปลี่ยนแต่คือว่าราคามันแอบแรงไปนิดนึงนะฮะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูเพราะมันออกมา3ตัวนะฮะเป็น
Okay.
00 02 02 01 นะฮะ3ตัวนี้นะฮะมันก็ ออกมาประมาณนี้ในชุดแต่งของ Top Secret ถามว่าชอบไหมก็ดีเลยนะฮะ ที่มันให้มาสีอ่ะมันไม่ได้ต่างจากตัวของบันไดเลยแล้วก็อุปกรณ์คือล่องเรื่องอะไรถามว่าคมไหมถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่อย่างที่บอกไป ถ้าราคาถูกกว่านี้เฮียบอกได้เลยว่า perfect เลยถือว่าดีเลยนะสำหรับสาวกที่ชอบ Evangelion เพราะมันให้ดาบมาให้ปืนมาให้เคียวมาให้ชุดแต่งไหลมาให้ชุดแต่งยึดอุปกรณ์มาก็ถือว่าจ้าบไปเลยอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปดูภาพ insert สวยๆของมันละกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับตัวนี้นะครับผมชุดแต่ง ของ Evangelion 3ตัวนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับกดติดตามไว้นะจ้าเราจะได้ไม่ผิด ไม่พลาดนะ กับคลิปต่อๆไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เฟี้ยวไปเลย